อันนี้คือมัมที่เขาสั่งนะคะทุกคนจ๋า <laughs> ใหญ่เงี้ยดีเนาะ <laughs> มัมเมืองพลค่ะ ผู้ใดเคยกินแน่แซ่บบอหรือว่าจังไดคอมเมนต์มาแน่
นี่ครับ มาลองซิมเบิง
แบะออกมันก็แบบเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่เขาจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือหม่ำนะครับข้างใน
ซิมเบิง
คือพี่เขาบอกว่ากินได้เลย
กินได้เลย
อ๋อแสดงว่าเฮ็ดสุกมาแล้วแมันบ่
มันโจ้ะมันเป็นแล้ว
มันเป็นจ้ะ
มันเป็น
อ๋อมันเป็นแล้ว
แมนจ้ะ
อ๋อ
มันเป็นอย่าง
สมไหมสม
อ๋อ
อ๋อมันอ๋อมันเป็นสม
คล้ายๆส้ม
คล้ายๆสม
คือมันเป็นค้ามือเขาเลย
อืม แซ่บคล้ายๆแหนมเนาะ
แม่นปะ
แซ่บแบบดิบก็แซ่บเด้อ
ใส่ใส่ใส่เข้ามาลองเบิง
มันออกเปรี้ยวๆเนาะ
อ่า อ๋อมันกินอ๋อมันกินกระเทียมได้
อุ้ย โอ้กินกับกระเทียม
นี่นี่
แต่ถ้ากินเปรี้ยวอ่ะจะอร่อย
เออแซ่บแซ่บได้แม่
อืม
แบบนี้แซ่บเฮ็ดจักมือนี่มันเป็นนี่
มันแหนมเลย
ประมาณวันเดียวก็เป็นแต่ว่าถ้าอยากเปรี้ยวก็ประมาณสักสองสามวัน
อ๋อ
อ๋อจริงๆวันเดียวก็เป็นแล้วแต่ถ้าอยากให้มันเปรี้ยวแบบเป็นแห้งๆอะประมาณสองสามมื้อก็คือ
เออ
อยากอยากให้มันเปรี้ยวมากๆก็สองสามวัน
อืม
ตอบปะ
เข้ากันแห้งลุง
เฮ้ย
ลองแบบพี่
มันมันมันเก็บได้หลายมือปะ
แต่ว่าถ้าพี่อยากอยากกินแบบสมๆเลยนะพี่เอาแขวนไปแบบนี้เลยจ้ะ
อืม
อ๋อ
มันก็จะเปรี้ยว
อ๋อซื้อไปแล้วก็แขวนไว้มันสิเปรี้ยว
อันจะว่างอันข้างๆใส่หมองกลางเลย
จะว่างผิดตำแหน่งนี่งานเผาเด้ นั่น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 เกือบแล้วนู่นนู่นเกือบแล้ว
อ๋อ
อันนี้แซ่บบ่จ้ะบ่อันเป็นกลมๆนี่บ่
บ่ แมนแมนมันก็แมนหม่ำเหมือนกันนะเนาะ
โอ้
แมนจ้ะ
บ่อ๋อนี่บนเทศแบบสดๆเลย
อุ้ยอยากลองอันกลมๆน้ำน่ะ
ส่วนผสมมีอย่างแน่
มันจะเป็นพวกเนื้อแล้วก็กระเทียม
อ๋อเนื้อแล้วก็กระเทียม
ค่ะข้าวคั่วแล้วก็
ข้าวคั่ว
ของพวกเขาไอ้พวกผงชูรส
อ๋อแล้วก็มักไว้แม่นบ่
ก็คั่น
ขันเขาขันเลยจ้ะ
อ๋อ คั่นเลยบ่
เหมือนเหมือนส้มเลยนะจ๊ะ
คั่นสมสมสิบ่อ๋อ
เขาเอามือขันใส่
บ่
อ๋อ
แมนเลยจ้ะ
โอ้
มาค่ะทุกคน อันนี้คือมัมจ้ะมัมเมืองพล
น้องมัมน้องมัมนี่มาแล้วข้าวเหนียวป๊าดข้าวเหนียวนี่ครับ
ลอกข้าวเหนียวลอกข้าวเหนียวมาแล้ว มัมเมืองพลจ้า
ผู้ใดเคยกินกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยเด้อ
นี่
ใครชอบกินกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
ดูจากจังหวัดใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อ มามาค่ะทุกคน กินน้ำกัน
นี่ครับ อาหารพื้นบ้านแบบอีสานบ้านเฮาเด้อนี่
แมนเดี๋ยวเขาเอา
อยู่แถวขอนแก่นมีเยอะมาก
แมน
ขอนแก่นชัยภูมิ
แล้วก็ตามด้วยกระเทียม
กระเทียมกระเทียมอื้อหือกรึบ
อืม
ไปยังไง
กินกับกระเทียมขอบกระเทียม
แม่นปะ
อืมไม่ได้ข้าวกับหมูเลยนะ
ดาวสั่งมาจากยาง
มีตับแล้วก็มัมแล้วก็ก้อยแล้วก็ตำบักฮวง
แล้วก็ อ่า
แล้วก็หมู
ปิ้งโอ้นี่ผู้ใดมากินแบบนี้เด้อ
ทุกคนเผื่อใครไม่รู้ว่ามันกินดิบได้ไหมมันกินดิบรสชาติรสชาติมันจะคล้ายๆแบบส้มหมู
อ่า
กินแบบดิบแบบสุกได้กินได้สองแบบนะจ๊ะ
อ่า ถ้าใครยังไม่เคยกินก็อาจจะนึกถึงแหนมแล้วกัน
เออคล้ายๆแหนมหมู
คล้ายๆกัน โอ้อาหารแบบนี้อยู่ริมทางเลยนะ
อืม
โอ้มาแล้วนี่
นั่นแหละหมูหมู
นี่เป็น สิทธิ์เจริญอาหารมานี่
เออกินข้าวแซ่บแห้งมื้อนี่
<laughs> แล้วเราขี่ผ่านมาที่อำเภอพลนะเราจะเห็นแบบ
ร้านเยอะมากใช่มีแต่หม่ำแขวนเต็มเลยขึ้นชื่อมากค่ะทุกคนของเมืองพลนะคะก็คือหม่ำจะบอง
สองข้างทางเต็มเลย
อืมเอาใช่แล้วผู้ใดเคยกินแน่ก้อย อันนี้ก้อยเนื้อ
กดคอมเมนต์มาเนี่ยผู้ใดมากินก่อยก่อยสิก่อยเนื้อกินได้ทั้งดิบทั้งสุกนะ
เออ แต่เราสั่งเป็นแบบสุก
อ่า กลึบเข้าให้
อืม
ถึงเด้อ
แซ่บมันออกขมหน่อยๆ
นี่
อืม
ก่อยซุกก่อยซุก
เฮ้ย ก็ของหวานรอบแบบเลย
เออ
สำหรับเฮานะรสชาตินี้เฮาให้เก้าเฮามักแห้งอืมเฮามักเก้า
เฮ้ย นี่มาแล้วตำบักฮงตำบักฮง นี่คอยคอยแว่ลาเจ้าหน่อยเจ้าโบกเลยเด้นี่
เออ
<laughs> คอยมักท่าเจ้าโบกแห้งเลย
ตะบกงามแห้ง
โอ้ยหนูมองได้อยู่นะ
<laughs> ว่า
บอก
ก่อยไปวนมาหลอบนึงไงมันคอยจอดมาท่านเนี่ย
เออ
<laughs> อ๋อนี่นี่นี่อ๋อนี่มัมซุก
อันนี้มัมสุก อันนี้ซุก อันนี้ดิบ มาเบิ่งรสชาติซุกสิเป็นจังไดมาลองซิมเบิ่งจ้ะ
ไม่ ห่อนๆเลยเดี๋ยวนี่
ฮ้อนๆ
ใครมาเที่ยวขอนแก่นนะต้องมาลองนะเป็นยังไง ห่อนห่อน <laughs> เป็นยังไง
อืม แบบซุกอ่ะหนังมันสิกรอบขึ้น
ใช่ไหม
อืม
มันจะกรอบ
อืม
แต่แต่แบบนี้หนัง
ถ้ากินฮ้อนๆก็แซ่บเด้
หนังมันสีเหนียวนุ่ม
อืมกินฮ้อนๆก็แซ่บ
อ่า
อุ้ยสืบไปฝากแม่แล้วก็สิมัก
ส่วนตัวมาแบบใดหรือมาทั้งสอง
ถ้ามักแบบซุก
แบบซุกนี่
ถ้ามากินแบบฮ้อนๆหนังกรอบหนังมันสิกรอบขึ้น
หนังกรอบๆห่อนๆเอ อเดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งที่เราอยากลองก็คือมัมตุ้ม
ฮะ เออมันต้ม
ที่เป็นแบบกลมๆอ่ะ
กลม อุ้ยตำบักหุ่งตำบักหุ่งอันนี้ตับปูปลาร้าอุ้ยสีน่ากินแห้ง ว้า อืม นี่แหละตำปลาร้าพี่แท้ทู่รสชาตินี่เลย
ของแท้เลยบ่
หอมปูนาแห้ง
ให้จักคะแนนต่ำ
เก่า
เฮ้ย
เก่าเลยมาลองกินมัมกับอันตำบักหุ่งมันจะเข้ากันบ่ อืม
เป็นไง
เข้ากันนะ
โอ้ขอบคุณครับ
รสมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลองมากินได้เด้อจ้ะทุกคนนะไปผ่านเมื่อ
อยู่เมืองพ้น
เมืองพลหรือว่าผ่านขอนแก่นกะเรามาแวะกินได้
อ่า เต็มสองข้างทางเลย
บ่กินถือว่ามาบ่หอขอนแก่นได้จ้ะเออ
<laughs> อืม
อุ้ยตำบักหุ่งแล้วก็แซ่บ
อืมอันนี้แซ่บแม่งเนาะ
เออเขาบอกแล้วก้อยแซ่บแต่น้อยเจ้าขอดมาเจ้าถือถ้าพี่มาเลยบอกเจ้าก็เฮ็ดกับเขาวแซ่บ
ก่อยซุก
<laughs> อันนี้คือ
<laughs> มัมต้มมัมต้ม
มัมตุ้ม
เอาลองซิมมึง
มัมตุ้มมัมตุ้มอันที่เขาเป็นไอ้จางกลมๆมากนะคะทุกคนจ้าอันนี้เขาไอ้ปาดให้แล้วปาดให้เรียบร้อยแล้ว
กลมกลม กลมกลม เดี๋ยวมาลองชิมดู
มาลองซิมเบิงเขาบอกว่ามันเป็นตับนะคะ
ใช่เขาจะใส่พวกตับเข้าไป
หม่ำตุ้มมีใครเคยกินบ้าง
ผู้ใดเคยกินนะเด้อผู้ใดเคยกินกดบวกหนึ่งมาให้แน่
กดมา คอมเมนต์มาเนี่ย
ลองชิมเบิ่ง ไปยังไง
รสชาติ มันจะกินง่ายกว่าอันนี้เนื้อมันจะละเอียดกว่าหอมมันจะมีความไอ้มันจะสมน้อยกว่าเลย
อ่า อ่าแสดงว่าเธอมักแบบนี้
แม่นถ้ามาแบบมัม
แบบมัม เขาเอิ้นมัมพกแสดงว่าดาวมัก
มัมพก
มัมมัมพกมากกว่า
เนี่ย เพราะว่าถ้าหมักอันยาวๆ
<laughs> ดาวไม่ชอบแบบอย่างนี้ดาวชอบแบบยาวๆ
ประมาณ เออเขาหมักจับอันนี้
<laughs> เห็นป่ะ
สืบไปกินได้อย่าสืบไปจับเล่น <laughs> ปากเขางามแล้วเขากินข้าวต่อ
เบิร์ดช่วงโฆษณาแล้ว
เบิดช่วงโฆษณาเข้าขั้นสู่การกินค่ะกินแบบจริงจัง
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยใครชอบอาหารอีสานแบบนี้บ้างกดบวกหนึ่งมารัวๆเลย
คอมเมนต์มาแน่ผู้ใดคนขอนแก่นคอมเมนต์มาแน่จ้ะเออคอมเมนต์มาแน่
เออคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลย นี่